จังหวัดระนอง ดินแดนแห่งฝนแปดแดดสี่ ที่ซ่อนความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติเอาไว้ในทุกตารางนิ้ว ที่นี่คือแหล่งผลิตกาแฟพันธุ์โรบัสต้า อันดับ 2 ของประเทศไทย กาแฟ GI ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว หอม เข้ม และกลมกล่อมไม่เหมือนใคร สหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้า ธ.ก.ส.ระนอง จำกัด มีสมาชิกกว่า 550 ราย รวมพื้นที่ปลูกกว่า 1,580 ไร่ ร่วมแรงร่วมใจกันปลูกและดูแลกาแฟทุกต้นอย่างพิถีพิถัน จากนั้น ผลกาแฟสดจะถูกนำมาคัดเลือกอย่างละเอียด ใช้วิธีการลอยน้ำเพื่อแยกเมล็ดที่สมบูรณ์ออกจากเมล็ดเสีย แล้วนำไปตากบนแคร่ยกพื้น เพื่อให้แสงแดดและลมธรรมชาติช่วยบ่มรสชาติ ก่อนส่งต่อเข้าสู่กระบวนการคั่วในโรงคั่วมาตรฐานสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาทุกขั้นตอน สะท้อนถึงความตั้งใจในการรักษาคุณภาพ และเอกลักษณ์ของกาแฟโรบัสต้าระนอง ภายใต้การสนับสนุนจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือ ธ.ก.ส. มีมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน คือสัญลักษณ์ A Product ปี 2568 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดระนอง ได้นำผลงานกาแฟโรบัสต้าระนอง เข้ารับรางวัลเลิศรัฐ สาขาการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วม ชื่อผลงานกาแฟโรบัสต้าระนอง อัตลักษณ์พื้นถิ่น สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน อีกทั้งยังได้รับการยกย่องเป็นสุดยอดผลิตภัณฑ์ OTOP เด่นของจังหวัดระนอง ที่สร้างชื่อเสียงและความภาคภูมิใจให้กับท้องถิ่น นี่คือความภาคภูมิใจที่เกิดจากการทำงานร่วมกันของเกษตรกรและสหกรณ์ในพื้นที่ เพื่อต่อยอดกาแฟพื้นถิ่น สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน กาแฟคั่วเมล็ด 84 สำหรับผู้ที่รักการดื่มกาแฟสดแท้ๆ คัดสรรเมล็ดโรบัสต้าคุณภาพ ผ่านการคั่วที่พิถีพิถัน เพื่อดึงกลิ่นหอมเข้มข้น และรสสัมผัสที่หนักแน่นเป็นเอกลักษณ์ กาแฟคั่วบด 84 ความสะดวกที่มาพร้อมคุณภาพ บดละเอียดพร้อมชง เติมเต็มทุกเช้าที่คุณต้องการพลังงาน หอมเข้มในสไตล์กาแฟแท้ แต่ชงง่าย สะดวกทุกที่ทุกเวลา กาแฟดริป 84 พิถีพิถันในทุกหยด แค่ฉีกซอง วางลงบนแก้ว และเติมน้ำร้อน คุณก็จะได้ลิ้มรสกาแฟสดใหม่ กลมกล่อม สะดวกพกพาง่าย พร้อมสร้างช่วงเวลาดีๆ ได้ทุกที่ทุกเวลา กาแฟสำเร็จรูป 3 in 1 84 รวมความหอมเข้มกลมกล่อม พร้อมความหวานมันในซองเดียว ให้คุณชงง่ายๆ ได้ทุกเวลา ระนองแบล็คคอฟฟี่ 84 กาแฟดำสำเร็จรูปเข้มข้น ปราศจากน้ำตาล คงรสชาติแท้ของโรบัสต้า เหมาะสำหรับผู้ที่รักสุขภาพและคอกาแฟตัวจริง ทุกครั้งที่คุณชง คุณจะสัมผัสได้ถึงความหอมกลมกล่อม และรสชาติที่คงที่ พร้อมปลุกความสดชื่น เติมเต็มทุกเช้าวันใหม่ให้มีพลัง จากแหล่งปลูกกาแฟโรบัสต้าที่ดีที่สุดของประเทศไทย สู่ผลิตภัณฑ์กาแฟ 84 ที่หลากหลาย ทั้งคั่วเมล็ด คั่วบด กาแฟดริป และกาแฟสำเร็จรูป 84 คอฟฟี่ รสชาติแห่งความภาคภูมิใจจากระนอง ทุกแก้วคือเรื่องราวของเกษตรกร และความงดงามของแผ่นดินเมืองฝนแปดแดดสี่